สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูก อยากได้ไอดีไก่ตันมาที่ร้านนี้สิครับ SmokeBux รับบริการเติม Robux รับกด game pass และผลถาวร และขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ SmokeBux เท่านั้นนะครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมชาว EDL ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox fruit นะครับ วันนี้พี่ไม่ได้มาแจกรหัสนะครับ วันนี้พี่จะมาล่าผ้าคลุมหนวดดำนะครับ จะได้ไม่ได้ก็ไปดูกันนะครับ วันนี้พี่ก็มาลุยคนเดียวนะครับจะดูกันครับว่าไหวไม่ไหวนะครับ มาคนเดียวนะครับ ฉายเดี่ยวครับ มันจะ drop ให้ไหมดีกว่าครับ โอกาส drop เห็นเขาบอกว่ามัน drop ยากมากเลยนะครับสำหรับผ้าคลุมหนวดดำนี่นะครับ นี่ถ้ามัน trade หรือให้กันได้นะพี่แจกไปแล้วนะครับ พี่มันสายแจกครับ ผู้ให้ No หนึ่งนะครับ แต่ยังไงพี่ก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยครับ ขอให้มัน drop ให้นะครับ เพราะพี่เพิ่งมาตีครั้งแรกเลยครับสำหรับผ้าคลุมหนวดดำนี่ครับ Dark Coat นะครับ ก็ขอให้มัน drop ให้แล้วกันนะครับ โอ้แล้วพี่มาคนเดียวด้วยมันจะตายชาติไหนครับเนี่ย <laughs> ดูดิตีมันเลือดแทบไม่ลดเลยนะ เลือดพี่เนี่ยลดแทบจะครึ่งหลอดแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวพี่เร่งเวลาไปให้คลิปมันเร็วขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ไม่เบื่อกันนะครับ พี่จะเร่งเวลาให้มันตอนใกล้ตายนะครับ นี่ครับตอนนี้พี่ก็ได้ตีมาถึงเกินครึ่งหลอดแล้วนะครับ ก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับ ขอให้มัน drop นะครับ พี่อยากได้มากๆเลยนะครับสำหรับผ้าคลุมหนวดดำเนี่ยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็จะมาล่าผ้าคลุมหนวดดำถ้าคลิปต่อไปอยากดู challenge อะไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ พี่จะพยายามทำให้นะครับ ตอนนี้พี่ก็มี skill อะไรก็ใส่ไว้ให้หมดทุก skill ครับ <laughs> อย่าให้เว้นว่างไว้ครับ ตอนนี้เลือดพี่ก็เหลือประมาณห้าพันครับ รอมันเด้งครับ พยายามใช้ skill แล้วก็หนี ใช้ skill แล้วก็หนีนะครับ เพื่อให้เลือดพี่มันเด้งขึ้นมาได้ ให้ตัวเองไม่ตายครับ พอดีพี่ก็เพิ่งมาหัดทำคลิปแนวนี้ครับที่ไม่ใช่แนวแจกรหัสครับ พี่ก็ไม่ค่อยมีความรู้ในด้าน Blox fruits นะครับ ก็สำหรับใครที่สอนพี่ก็ขอบคุณครับ พอดีพี่ก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกครับ แต่อยากทำให้ดูครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจและคอยบอกสอนพี่นะครับสำหรับเกม Blox fruits นี้นะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราตีมานานแสนนานครับ ตอนนี้ก็ใกล้ตายแล้วครับสำหรับบอสตัวนี้ครับ ก็ขอให้มัน drop นะครับสำหรับสิ่งที่พี่ตามหาขอให้มันได้ครับ อยากได้มากๆเลยครับ แต่เห็นเขาบอกว่ามัน drop ยากมากเลยเลยนะครับเฮ้ยโอ้ยังไม่ drop นะครับ น่าเสียดายมากเลยครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ